มีกินอีกแล้ว
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีพี่น้อง
สบายดียังมือแรง เตรียมงานแล้วคืองานดูไทยยายลี
ป้าก็บ่ฮู้คือกัน
งานอีหยังอีก
บ่ฮู้ว่าจะงานหยัง
คือจะมาเมื่อคืนกับพากันกินอยู่
จักเด้อเอื้อยบ่ได้มาคืนนี้
นั่งมัก
Happy birthday to you Happy birthday to you
งานอีเท่าดีภาษา
งานไปกระทำงานกูสู้งวดสู้งวดเออ จะได้คานมาเมื่อคืนนี่กะ นั่งเผาหลาน
ที่มึงค้านมึงจะแตกลาย ไปหาโทษกับผู้อื่น
ใช่ก็แล้วแต่กูคนเดียวกูเฮ็ดกูก็ได้เก็บจนแล้วช่วย
สรุปมึงน่ะอยาก เตรียมของกินพี่น้อง มีทางปลาหมึกมีทางกุ้งมาดู
จะไปหาตั้ง นั่งแจกก็บ่ได้แซ่บ
หลายเมนูพี่น้องอันนี้เห็ดเนาะ อันนี้จะเป็นเห็ดเดี๋ยว
แล้วตั้งกันอยู่ใน
จะเอาไปลวกทำเมนูยำมีหมูยอมีหมึกมีกุ้งเนาะนี่ แล้วก็มีป่าเผาพร้อมมาสันว่า เห็ดหลายอย่างกับเมื่อยเห็ดจำนี่ละ เจ้าอยากนั่งแซกก็นั่งย่ายนี่
โอ้ย
มือเจ้าถึงแล้วก็ ยื้อแซกก็ยื้อ
อยากไปล่าง
เจ้าของนั่งมันสิมาถามหมู่
บ่ก็เดี๋ยวจากล่างอันนี้ใช่ ไปเอาตั้ง
บ้าเสียตั้งมาหั่นเพราะว่าสิเอานี่ไปวางที่ตั้ง โอ้ยหลายคนหลายเป็น
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ถ้าเยอะจริงงานใหญ่งานโต ปลาหมึกสามสี่โล กุ้งสองโลแม่นบอก อันนี้อีกเนาะ และปลาเผาอัน หกเจ็ดโล กำลังว่าสิเผาป่า วันนี้เป็นวันเกิดน้องเหมยนั่นเอง คุณยายชิมาซอยบอกคุณยาย
มาเบิ่ง
เอามาเบิ่ง
ไปกินเอาก็เบิ่งเอา สบายดี
วันเกิดหลานสาวน้องเหมย เราคือเกิดดูแต่กูตั้งแต่น้อยจนเฒ่ากูยังบ่เคยจัดงานวันเกิดแล้วว่าอันนี้เรื่องจริงนะพี่น้องสมัยโบราณโบราณโบราณ
ผม
ยังบ่ได้เกิดเนาะแม่เฒ่า
เขาบ่เคยได้จัดงานวันกงวันเกิด
บ่แล้วเนาะแม่เฒ่า
เกิดแล้วก็เกิด
จะเกิดวันที่ใดแม่ให้ที่จัดให้เดือนใด
รัก ง่ายก็ง่าย
ขนาดวันเกิดเจ้าของแล้วยังบ่ฮู้แล้วว่าเออ ถามยามใดก็มีแต่ว่า
อายุเท่าไรแม่สามสิบหกหกสิบสามปีคือเก้าบ่
ถามยามใดก็อายุซ้ำเก้าอยู่
เก่า
หกสิบสามปีบอกมันไปหาน้องเพิ่นอยู่ห้องหมอพอเจ็ดสิบสองมาน้องเพิ่นน่ะ
บัดนอกเจ็ดสิบสองบอก
น้อง น้องเจ็ดสิบ
ห้วยแม่เฒ่า
เอื้อย
สอง
น่ะก็
บัดหกสิบสามโอ้ย
ระบ่แม่นแปดสิบหรือบ่แม่เฒ่า
ทางยังไงกับหกสิบสาม
เราคิดว่าเราเป็นอมตะ
น้อง
แล้วบ่เฒ่า
บ่แม่นแปดสิบกว่าเลยเนาะ
น้องเราว่าเจ็ดสิบสอง บัดลูกสาวผู้กกผู้น้องนะเป็นหมอถามว่าห้าสิบ
ถามเราแต่ละเทื่อเรามีแต่ว่าหกสิบกว่าหกสิบกว่าแล้วเบิ่งอายุ
สี่สิบสองมันก็ดี
รุ่นเดียวกันน่ะจนเขาไปประสาเบิดแล้ว เขาน่ะเจ็ดสิบกว่าเบิด บัดเพิ่นยังหกสิบหกสิบอยู่
เรานี่แปดสิบกว่ามีแหละข่อยว่า เนาะ
เอาแปดสิบกว่า
สรุปคุณยายน่ะเจ็ดสิบกว่าแล้ว
นี่หั่นแหละถ้าก็คือเบิ่งปลารวยก็ยังห้าสิบป่ายแล้ว
อ้าวเขายายน่ะก็ยังเจ็ดสิบกว่าเบิดอะไร
ปลารวยก็ห้าสิบป่ายมันลุงเลินไล่ลงมาอีกด้วย
เออ
จะได้ลูกนะสิ
รวยน่ะก็บ่ได้ยอมเฒ่าได้รวยน่ะก็ยังบ่ได้ฮอดหา
จะได้ลูกนะสิเฒ่ากว่าแม่
มารวยแล้วกันซ้ำไม่เถา
เออบ่ได้ฮอดหาสิบได้เองน่ะกว่า
หาซิปอยู่บรรลุเลิศผู้เกิดน้ำดังหาสิบเอ็ดเลย
อืม
โอ้ยเองบ่หาสิบกว่า
สาว
อีหยังวะวะ
แล้วเฮ้ย
สาวสาวคำนะครับว่าสี่สิบสองปีว้าวอยากไปเกี่ยวมัน ก็เกิดพร้อมกันกับปลารวย
ไม่ใช่กระซามมาทางหน้ามานะกระซามใหญ่นะ
ยายข้ามลงมาอยู่
มา
เออครับลงมาบ่
จับงาน
จะมีแต่ผู้บ่จื้อแล้วว่าเอาเนาะ
บ่แม่วางวางพายยายข้ามลงมาบ่
โอ้ย
เขาลงมาแต่เฮิงแล้ว
เอาลงมาแล้วก็ผู้อยู่ซื้อมาแล้วก็เอามาเลี้ยงมานอนเลี้ยงคืนนึงแล้วก็ลงมาหาแม่แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ไปห้องหมอ
เขามาอยู่เวียง ดังไฟหรือดังไฟแล้วต้มน้ำสิได้ลวกเฮ็ด
เมื่อเมื่อแล้วคำบอก
ลวกหมูย่อเนี่ยอันนี้สิลวกข้างในก็ได้
แล้วแล้วบ่
อืมออกมาห้องหมอไปแล้ว
จะทำเป็น กระบเฮ็ดยังกินหลายอย่างเลยพี่น้องยำเนาะ เมนูยำ ยำรวมมิตรทะเลแล้วก็ป่าเผาแค่นั้นล่ะ
ยังหมดเลย ให้เห็ดแก้ว
ลวกกุ้งบ่ กุ้งเลยลวกบ่
มาแกลวกใส่ยำ แกอยู่บนเรือนแบบ
เจ้ากินซ้ำได้ให้ยายมา เจ้าคำซ้ำนั่นแหละ
โอ้ย นั่งครับแป๊บ
เจ้าผ้าและตีเรื่องๆไม่ต้องเอาออกด้วยนี่นะ
แซ่
เอาออกเลยนะนะมันแข็ง
นี่ อือ
มีดนะเบิดแล้วบัดนี้
นี่นะ เบิดเลยลูก
อันแครอทจะแช่น้ำไว้ด้วย
มันก็อยู่มือเออนี่เด้นี่ว่าอุ้ยสมุนกับบ่ปาก
แครอทนะแช่น้ำไว้
อ่าแล้วเรียบร้อยในใช้อันซาตัวนั้นมาเบิ่งเจียวตามน้องนี่
เอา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 
ร้อยกับจนแล้วตายยัง
โอ
คร้บรอบสิบห้าปีของน้องเหมยแท้จริงก็บ่ได้จัดอยากจัดดอกพี่น้อง
ย
ปีที่แล้วบ่มีก็บ่ได้จัดแล้วก็บ่มีไผซื้อเค้กให้นางอืมนางก็บ่ได้จัดบ่มีไผกินหยัง มีแต่อามาลาจัดผู้เดียว อืมสรุปวันเกิดหรือบ่เกิดนางก็จัดดิฉัน ปีที่แล้วก็เห็นนางจัดกินอันช่วงวันเกิดน้องเหมยแต่ปีนี้ก็ว่าสิบ่ได้จัดนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า มีอัน เอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทั้งเมืองนอกเมืองนาเพิ่นจัดให้ แต่บ่ฮู้ว่ามาจากไสแน่เนาะ เห็นว่ามาจากอ่าสาววันแน่ มาจากสาวลอยแน่ แล้วก็มาจากอัน เอฟ ซี บ่าวหมีแน่สินะ
ข้างหมอยังอยู่
มีแต่บ่อยากจัดให้ก็เลยเอา
ก็จะกินข้าวในหม้อ
แล้วแต่
ใส่
อืมก็ตามนั่นเนาะ
มีกินอันนี้
เดี๋ยวรอดูเค้ก
กินขี้ตกขี้ยางนี่
สิมีจักก้อน
อืมดังหากินเลยเนาะ
พาไปหากบ
ดังดีปะเนี่ยเนาะ
แต่เห็นว่าเค้กหลายก้อนนี่พี่น้อง บ่มีกระบ่หัวมาจากไสแน่เออเดี๋ยวรอลุ้นรอดูตอนเย็น น้องเหมยเจ้าของวันเกิดก็ยังบ่ฮู้ว่าผู้ใดจัดให้ ว่ามีเค้กจักก้อนมีอีหยังแน่นางก็บ่จักเพอนางบ่ได้อยากบ่ได้จัดเนาะ เมื่อคืนนางก็กินกับหมู่นางก็มาลองต้องแต่งอำมาลาซื้อของกินเฮ็ดให้เนาะยำกับทอดน่องไก่แล้วก็ปิ้งปีกเป็ดแค่นั้น เนื่องจากว่าหมู่เพิ่นน่ะบ่อยากออกสื่ออืม เนาะ แล้วเพิ่นเลยอัน หมู่มาหาเมื่อคืนนี่ มื้อนี้เป็นวันเกิดก็เลยอัน เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะ ถามว่านางอยากกินหยังนางก็บอกว่าบ่ได้อยากกินหยัง อืมก็เลยจัดตามใจนี่ก็สิเฮ็ดยำง่ายๆเขาสิกินหมูกระทะก็กินบ่อยอยู่ก็ว่าเขาเจ้าบ่อยากก็เลยอยากเนาะก็เลยเอาเป็นปลาเผากับ ยำดีกว่ายำก็บ่ค่อยได้กินนะพี่น้องนานๆเทื่อ ยำรวม มีเห็ดพร้อม
อ้าว ร้อย
มีกุ้งมีหมึกมีหมูยอ มีไส้กรอกมีลูกชิ้น
แก้วนะไปเช็ด เกี่ยวปลาเผา
ฮะ
เกี่ยวปลาเผา
นั่นเด้เดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดดอกมันมีถั่วป่นอยู่ ถั่วดินอยู่ เดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดรวมในน้ำยำแล้วก็สิแยกออกกันเด้
โอเค
เบิ่งแน่ ยำก็เป็นกะละมังแล้วอันนี้ก็เต็มกะละมังนึงอันนี้กะละมังนึงผุนกุ้งปลาหมึกอีก
เกียงบนระบบ
หลาย
ถ้าเฮ็ดหลายอย่างก็อันนั้น กินบ่เบิดก็ไว้กินมื้อใหม่ยาย ลูกหลานเจ้าแตกอยู่โคบโคบ เจ๊แหล่นางไปเฮ็ดงานบ่
วัน
อืม
วันอยู่เงินอยู่
อันนี้เตรียมไว้ซื้อผู้ละกว่าสิได้กินกับพี่น้อง
อ่ามาแล้วไปอยู่เงินแต่เว้นเด้อ
ปลาก็ซื้อห่านสาวลอยเหลืออยู่หกโต
ร้อยมาโหลดพันสิบบาท
เอามาเผาเอง ดังไฟและอันเตานั่นนะ ดักนะแม่
เดือนนี้ก็เอื้อยเดือนใดอีก เดือนไหนวันเกิด
เดือนหน้า
เดือนหน้าบ้อง
พวกนี่เกิดเซลเซล
ฮะ
ผู้ใดเกิดอีกเดียวนี้นะ
แม่น้อย
โอ้
น้องมันบาด
ยอย่ามันเกิดดูไร
บ้านเฮาคือบ่ได้เกิดน้ำเถื่อวะ
บ่ได้แม่นหยังเด้อพี่น้องอันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็เมื่อย
ฮะ
วันเกิดบ่มีก็บ่เคยได้จัดดอกแต่
เบิดแล้วบุญเทียงอยู่เทิง
เบิดไหล
ว่ากะก็มีอยู่ผู้อันเขาเจ้าซื้อคงซื้อเค้กให้ก็
มีแต่ใหญ่ๆนั่น มีสระนะ
โอ้ก็กินไปซั่นแหละก็บ่ได้อยากจัดเนาะ แล้วละพักน่ะเป็นล่างในเด้อ เฮ็ดอันนี้กิโลเท่าไหร่ไม่เห็นแสนบ่แสนกว่า
ถุงละแสนสิบพัน
ทงละแสนกว่าดีแล้วมันถึงตะกี้ละแพงตะกี้นะเงินมันอันนั้นนะ
ตกอยู่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเขาหายเบอร์วัน
ตะกี้ละสองสองร้อยกว่าสามร้อยไปตะกี้นะ ตะกี้ละมันเงินมันบ่ทันได้เฟ้อเนาะมันทงละแปดสิบเก้าสิบพันตะกี้
อืม ตะกี้แสนหนึ่งมันก็สี่ร้อยแล้วเนาะ
ตะกี้นะแพงเดี๋ยวนี้ ซอยกันเฮ็ดซอยกันกินพี่น้องจ๋า เดี๋ยวก็กินภายในครอบครัวญาติพี่น้องนี่ล่ะ
เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวหลอกฟังมันก่อน มาคือจะตามพักของเสีย
เอาข้าวปุ้นบ่ได้ซื้อบ่ซะหรือว่าห่อตะป่าบ่
แค่มื้อนี้คิดว่ามื้อนี้สิขึ้นไปเอาเลยคือลืม ของมื้อวานหรือมาซื้อมา รถ
เดี๋ยวบ่มีจะทำน้ำยำนรกแซ่บๆลุงเลินกับเหตุงาน
นรก นรกเลย
พูดแล้วหกโมง
สมมุติเอากระซามเขียวมาทางในทางงานด้วย
นี่ก็ซ้ำว่าอยู่
แต่ยังไม่ทันมีว่ะ
เอาไปตัวหนึ่ง
อันนี้เจ้าเทออกใส่กระซ้ำเลยแล้วก็อันนั้นเอา
อันใช่ตอน
แล้วข้างน้ำไว้เด้อเนี่ยแล้วก็ลวก ลวกเฮ็ดนี่ล่ะ ยายกับฮานต้มน้ำหมากเที่ยวนี่ เก็บเอาเบิดในเสียดาย
เธอหมอมาข้างน้ำไว้นะ ข้างน้ำมาลวกเพชรนี่หมอ
ไม่ใช่แนวหั่นแครอทเจ้านะ
หันไปตัวบุก
ขยนสิงานใหญ่พี่น้องขนาดภาษาสำนีก็ยังแบบ กลัวสิได้กินนะเตรียมไว้อยู่เบิดมื้อ ซื้อของมาเตรียมไว้แต่วานพุ่นน่ะสาวันไปซื้อ เออมื้อนี้ก็เอามาแช่แต่เช้า แล้วก็มาเตรียมตอนบ่าย กลัวสิได้กินกันพู้นแล้ว หกโมงทุ่มหนึ่ง มืด ผู้ดีแหละคนมาโฮมกันเพราะว่า เขาเจ้าไปเฮ็ดงานเบิดเจแหล่ก็ไปเฮ็ดทำงาน ไปอัดเฟืองลุงเลินก็ไปทำงาน สร้างบ้านสร้างคอนโด
ใช่กระโดดให้ไก่ เมืองหลี
เออไปฮอดงานพุ่นละ
แมน
งานนี้แล้วแหละ
เสร็จแล้ว
ไปหลังที่สอง แล้วหลังที่สองก็สิมางานหลังนี้
อืมเช้านี้มาทานอีกเลย ล้างนี่จ้ะ
ดังไหน
เฮ็ดแห้งให้เขานี่
ของพระเยซูอันสมพรแท่งน้ำ เอื้อยอยู่เมืองนอกแล้วเบิ่งแล้วเราเห็นเราเฮ็ดแล้วก็อยากเฮ็ดน้ำอยากได้แบบนี้
เล่าน่ะบ่ได้รู้จักลุงชมน่ะ เขาอยู่เมืองนอกพุ่น
เขาจักที่นะเขาเห็นเหรอ
แล้วให้เฮ็ด
โอ้ยเฮ้ยไปอัน เฮ็ดได้บ่น่ะก็บ่เป็นเฮ้ย
หลายคนเลย
เราบ่เป็นเราของเคยเห็น
เราบ่จักหยังหยุดหยุด
เคยเห็น
อันแล้วก็จอโซลาร์เซลล์คือเฮาแหละ
เออ เราบ่เคยเห็น
แม่นเราก็ใส่อันนี้แหละ
แล้วไผก็บักมีไปตีหัวทองยองนะฮะ
โอ
เนาะตอน้มันเห็นแล้วตอนนั้น
ยแสบมือดิ
จะลวกเห็ดลวกหมูยอ ลวกไส้กรอก เอาไปเผาป่าเด้อ ไปเอาหัวสิงไข่มาหัวสิงไข่ใส่แถวนี่ก็ดับเบิดแล้ว
เฮ้ยเจ็บ
ไปเอาอยู่เฮือนยายมาพุ่น
แล้วมาไปเอาที่งาน
เสียงก่อนนี้
มีบ่มีอยู่เฮือนเจ้าเฮือนเจ้านะ
มาเผาป่า
ฮะ
มีบ่อยู่เฮือนเจ้า
สิอึดยังสามก่อสี่ก่อไปเอามาขุดมาปลูกโลด
มีอยู่
ปลูกแล้วแต่มันบ่ทันได้ขึ้นกำลังขึ้น
แล้วพอก้อยกินแล้วเนาะ
เฮาก็ผูกเฮาก็เฮาก็ผูกแต่ว่ามัน
แล้วปลูกให้แล้วบ่ได้กินหยังบ่ได้กินจักเทื่อแล้วมากินอยู่พี่
มันโหดเนาะ เฮาโหดน้ำแล้วมันก็อันที่อันนี้
นี่ก็เอาตัดนี่ลงมาตัดเอาน้ำนี่ขึ้นไปพึ่ง หาไม้เต็งไว้
ไก่
อยู่เฮือนน่ะอิหยังบ่ยังย้อนเป็ด
บ่บัดดับกระดับพร้อมกันเบิดบ่เห็นบ่ตะกี้แถวซาอยู่ทางพุ่นก็บ่ได้อึดเดี๋ยวนี้ดับ
เป็ดไทยอยู่เฮือนน่ะ
อยู่ในสวนนี่ก็ดับ
เป็ดน่ะไทยลีโลเลย
ของในเฮือนเฮาน่ะกระดับคือกันในหนาเขียง
กี่กอบักใหญ่เนาะนะหันเนาะ
รถตายเนาะคอยเนาะ
อยู่ภายสมัยใดสมัยขุดสระพุ่นหากสิมาดับปีนี้
พัก
ตัวก็ห้องกับอันปลูกเด้
อันนั้นน่ะบ่เอากระซ่างเนาะเอาพักอันนี้เนาะ พักสลัดกับพักกะหล่ำเนาะ ห่อเนาะ
ตักกาดขาวไปเอาทำไม
มันบ่ได้ยากแต่อัน
แล้วแต่
ก็กินโคนแล้วก็ตะ
มันกินบ่เสร็จมันคิวๆนั่นแหละ
มันบ่ได้เฮิงได้คันบ่ปลูกคุปี
แล้วแต่
มันขึ้นโพนไว้
เอามีดเข้าไปใส่
อ่ะเร่งเร่งเร่ง แต่ว่าอากาศลมหนาวพี่น้องบ่ค่อยแดดเด้
ปะดินได้เพียงหน่อย
เดี๋ยวซอยกันเฮ็ดเนาะ เตรียม ลวกแล้วก็เตรียมน้ำยำแล้วก็ย่างปลาเผา
มีจานไงปะ เป็นละมีไทย
สองสี่หก ปลาห่านสาวร้อยเหลืออยู่หกโต มีแค่นี้ตอนแรกว่าสิเอาจักสิบโตพี่น้องเนาะ กินง่ายๆ คันสิกินหมูกระทะก็กินบ่อยแล้วเขาเจ้าบ่อยาก วันนี้ก็เลยมีปลาเผากับยำ
มาเด้อพี่น้อง
เมี่ยงปลาเผาพี่น้องเนาะ
กินปลา
แต่ว่าก็มีแต่คนในครอบครัวคือสิอิ่มมีดอกไม่ต้องกินหลาย มาดูนี่
กินปลา
ควรกุ้งควรกอง
อันนี้จะเป็นเมนูยำนรกบ่าวหมีพี่น้องก็มีกุ้ง
ทานอยู่หันนะบ่มีแนวคีบมาให้
มีปลาหมึกมีเห็ดยำแล้วก็มี
นี่เขาคีบมาแล้ว นี่
หมูยอไส้กรอกเนาะและก็ผัก แค่นี้ก็รวมๆกับหลายกะละมังแล้ว มาดูน้ำ อ่าน้ำยำ อันนี้น้ำยำนรกซีมึงดูยายลีอ้าปากมึงดู
ว้ายเผ็ด
น้ำยำนรก รสชาติเปรี้ยวหวานพี่น้องจ๋าเนาะ
มันยังอยากออกหวานพอทันได้สมสับ
เดี๋ยวสิรอมักนาวใส่นาวเบิร์ดเนาะ
สิกันแต่ยาก
อันนี้จะเป็นน้ำยำ แล้วก็เครื่องเครื่องพวกนี้ล่ะ
โอ้เนาะขนาดปลาตัวน้อยๆมันก็
นี่ เนาะ มีกุ้ง มีหมึกมีเห็ดมีหมูยอไส้กรอก อันนี้พักพี่น้องเนาะ เครื่องใส่เครื่องยำของเรา อันนี้ก็ได้สองกะละมังพุ่นละ เออ กินอยู่หาหกครอบครัว ปลาเผากับหกโต
โอ้กินกับบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเตรียมของไว้เรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอเขาเจ้ามาลุงเดินมายัง
นั่นแหละ
เนาะเพราะว่า เขาเจ้ายังบ่ทันมาแต่เหตุงานเจแหลกอะบ่ทันมา
ยังร้อน
เดี๋ยวจักหน่อยละเดี๋ยวค่ำๆจักหน่อย ปลาเผาใกล้สุกแล้ว หันบอก
ก่อนค้างไป
มันก็เอาเดี๋ยวเขานี่นะคมนี่
มาดูปลาเผานี่
มันแตะแค่แล้วบุกอย่าง
ปลาเผาก็ตัวละโล เกือบโล จากร้านสาวหลอย ควันไงง่อง มันมันเนาะ
มัน
มันมัน
มันเนาะ
มันเป็นปลาเผาหรอกพี่น้องมันเป็นปลาลมควัน อืมเนาะ เมนูปลาเผากับยำนี่เอง
ลงบ่ทางเลยเนาะมันคาต้นดอกไม้
สู่ยำบ่มีบ่ได้ดอก เพราะว่าบ่ได้กินแต่ดนแล้วพี่น้องก็เลยเฮ็ดเมนูนี่เนาะหมูกระทะก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดบ่ค่อยอินเนาะ สองเมนูยำ กับปลาเผา ตอนนี้ยังรอลูกทีมอยู่พี่น้อง เนาะเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ มือหาผูกงัวย้ายมาเกือบเป็ดเกือบไก่จังมาใหม่
อาบน้ำพร้อมแล้ว
อาบน้ำแต่งโตเพราะว่าเดี๋ยวเขาเจ้าสิมาละ หาเขาเจ้าอยู่กันยังหลายคนอยู่พี่น้อง ตอนนี้เตรียมพร้อมหมดแล้วเนาะ ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายด
สบายดีีรอดูตอนต่อไป ว่าจะมีใครเซอร์ไพรส์ไหม
สบายดี